ระยะ 50 เมตรครับ หันข้างหน่อยๆ โป๊ะ ตุบ โอเคครับ เป๊ะ ตุบ ระยะ 77 เมตรครับ ลมมาสาย เป๊ะ เป๊ะ ตุบ หันหน้าเอิก ระยะ 50 เมตร ปุบ หันหลังครับ ระยะ 47 เมตร ตุบ ฝนตกครับที่ระยะ 50 เมตร ตบ นกเขาใหญ่ครับ ระยะ 50 เมตร หันหลัง โปะ โอเค เป้านี้ที่ระยะประมาณ 40 เมตรครับ ฝนตกเสร็จใหม่ๆกำลังขันเลย โป๊ะ เรียบร้อย ตุบ 50 เมตร บังกิ่งไม้อยู่ครึ่งตัว ขอหันข้าง ที่ระยะ 45 เมตร โอ้ ไม่ขยับเลย ตุบ50 เมตร ยืนปลายยอดไม้อย่างสวย กำลังขันเลย โอ้ โอ้ เสียงหล่น ฟังชัดไพเราะหู25 เมตรครับ ตั้งกล้องที่ระยะ 50 วีด วีด ตุบ ระยะ ประมาณ 55 เมตรครับ นั่งผิงแดดอยู่ เรียบร้อย ปุ ระยะ 40 เมตรครับ มองเห็นครึ่งตัว ยิงลอดกิ่งไม้กิ่งใหญ่นี่ไปเลย เรียบร้อย ตุบ ที่ระยะ 55 เมตร เกาะหันหน้าอย่างสวย กำลังขันเลย อ๋อ ลืมขึ้นลำด้วย อ๋อลืมขึ้นลำ กั้นหายใจซะนานเลย ลืมขึ้นลำ ไหนละนกหาย อ๋อนี่ เรียบร้อย วิบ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  วิบวิบวิบ โปะอ๋อหล่นข้างหลังเลย เป้านี้ที่ระยะ 40 เมตรครับ หันข้างสวยๆเลยครับเป้านี้ โอ้ หมุนเลย <laughs> ดอกเดียวหมุนเลย 40 เมตรครับ ขับรถมา เป็นชั่วโมง นี่น่าจะเป็นแต้มแรก อ๋อ ยังดีที่ได้ตัว แปลกมาก ช่วงเย็นไม่เห็นนกเลย โอเค ไป
แต้มรวมวันนี้ครับ
เก็บนก
คัดยิงเฉพาะนกเขาใหญ่ครับวันนี้ กระสุน 20 นัด ได้มาทั้งหมด 16 แต้มครับ มี พลาดไป 2 จริงๆก็รวมแล้วพลาด 4แหละเพราะว่า ตกแล้วหาไม่เจอ 2 ตัวนะครับ โอเค นกเขาใหญ่ล้วนๆครับ 16 แต้ม ขอบคุณครับ